ครบละหนึ่ง,งสองสามเริ่มครับห <c ười> มดแล้วครับความขวดเลย <c ười> โอ้โหโโอ้หพักได้พักได,ได้ไม่ต้องดูเฟิร์ม่ต้องดูอัดเป็นลูกเดียวส <c ười> าวๆไม่เชียร <c ười> ์เชียร์หน่อยสาวๆส <c ười> าวๆ หมดแล้วโ่้ไม่ไหวแล้วไ่แจกสรางวัลแล้วนี่นี่ล้่นี่นี่ไี่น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 ี่ไปไหมไปไหมคะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนี่ฮที่สที่ส เข้ามาเข้มโอเคแบกก้วก้วกเบิร์ดกินเร็วก็นตังเปลือดเลยหอไนเนี่ย